สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะคะ กับการเรียนออนไลน์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่อง เนื้อ นม แล้วก็ไข่ค่ะ เด็กๆ คะ เนื้อนมไข่เนี่ยเป็นอาหารนะคะ ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยบริโภคอาหารเข้าไปนะคะ เพื่อให้ประโยชน์กับร่างกายของเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าอาหารที่คุณครูพูดไปนั้นก็คือเนื้อ นม และไข่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เราได้รู้จักอาหารทั้ง 3 อย่างกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามารู้จักประโยชน์ของอาหารทั้ง 3 อย่างกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อาหารประเภทเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเป็นอาหารที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีน จัดอยู่ในอาหารหลักหมู่ที่ 1 ให้พลังงานแก่ร่างกาย มีคุณค่า ให้โปรตีน และยังให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน B1 วิตามิน A ไนอาซิน และฟอสฟอรัสอีกด้วยนะคะ อาหารชนิดที่ 2 ได้แก่อาหารประเภทนมค่ะ นมก็ถือว่าเป็นอาหารที่อยู่ในอาหารหลัก 5 หมู่ด้วยเช่นกันนะคะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และที่สำคัญยังมีผลต่อการพัฒนาทางด้านร่างกายของเด็กๆ และพัฒนาการทางด้านสมองของเด็กๆ อีกด้วยนะคะ นมช่วยในการบำรุงประสาท ช่วยในการบำรุงหัวใจ ให้วิตามิน B1 ช่วยในการทำงานของระบบเซลล์ผิวหนัง วิตามิน B2 ช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง กระดูกเจริญเติบโตทำให้เราตัวสูงขึ้น เพราะแคลเซียมจะช่วยทำให้กระดูกยืดยาวขึ้นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็ช่วยในระบบย่อยอาหารทำให้เราขับถ่ายได้สะดวก ป้องกันอาการท้องผูกอีกด้วยนะคะ อาหารชนิดที่ 3 นั่นก็คือไข่นั่นเองค่ะ ไข่มีประโยชน์สำหรับคนในทุกกลุ่มเลยนะคะ ไข่มีเลซิทีน วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน D แคลเซียม และธาตุเหล็ก ล้วนเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการ อย่างเช่นเลซิทีน มีคุณประโยชน์ช่วยในการบำรุงสมอง เพราะส่วนประกอบสำคัญของสมองคือเลซิทีน ถ้ารู้สึกสมองไม่สดใส เมื่อยล้า จะต้องเสริมเลซิทีน ซึ่งเลซิทีนก็อุดมอยู่ในไข่แดงนั่นเองค่ะ สามารถบำรุงสมอง ฟื้นฟูความสดใสให้สมองของเรานะคะ วิตามิน B มีประโยชน์ช่วยคลายเครียด ช่วยให้น้ำตาลกลายเป็นพลังงาน นั่นก็คือประโยชน์ของอาหารทั้ง 3 อย่างนั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะกับประโยชน์ของอาหารทั้ง 3 อย่างที่คุณครูนำเสนอให้เด็กๆชมไป สำหรับในวันนี้กิจกรรมของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้คุณครูมีกิจกรรมอะไรเด็กๆต้องรอติดตามชมนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ